ก็
เหนือความคาดหมายไหมคะหรือยังไง
ก็เดี๋ยวรอดูคะแนนเสร็จก่อนนะครับแต่ว่าจริงก็ เอาขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วกันนะครับ กราบขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผมและพรรคเพื่อไทยเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนของท่านในจังหวัดอุดรธานีและผมยืนยันกับทุกท่านนะครับท่านไม่ต้องกังวลผมทำงานเต็มที่นะครับและก็จะทำงานเพื่อ คนอุดรทุกๆคนนะครับอย่างดีที่สุดครับ
ที่เราประกาศนโยบายบอกว่า สานสานงานต่อก่องานใหม่
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะที่บอกว่าเมื่อเมื่อสักครู่บอกว่า
จริง
นโยบายเรื่องของพืชสวนโลกอ่าแล้วก็เรื่องของน้ำเรื่องของน้ำประปาที่สามารถทำได้ทันทีทุกอปทเมื่อสักครู่ประกาศนโยบายไปแล้วค่ะ
จริงๆเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับเป็นนโยบายที่ผม คือกว่าจะออกมาเป็นนโยบายได้เนี่ยมันต้องพูดคุยกันแล้วก็ตอนที่พรรคส่งผมลงเนี่ยเขาถามผมว่าผมอยากจะทำเรื่องอะไรมากที่สุดให้กับคนอุดรผมตอบเป็นเรื่องน้ำนะครับก็เรื่องน้ำประปาเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่ามันอยู่กับชีวิตนะเรื่องน้ำคนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของการใช้ชีวิตนะครับและเรารู้ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆที่อยู่ในอำเภอต่างๆหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเรื่องน้ำประปาสะอาดแล้วน้ำ ใช้อย่างพอเพียงเนี่ยมันยังมีปัญหาแล้วผมตั้งใจทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยลองไปดูแบบลองทำอะไรแหละไอ้โมเดลที่เราไปดูนะครับแล้วก็ที่เขาเอามาใช้ที่อำเภอบ้านดุงที่ผมลงไปในสื่อของของผมเนี่ยนะครับ จริงๆตัวนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจที่เราจะทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไปลอง ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราจะทำแบบนี้แหละโมเดลนี้แหละนะครับก็ไปลองดูแล้วก็ปรากฏว่ามันได้ผลได้ผลตรงที่ว่าหนึ่งน้ำมันออกมาสะอาดจริงแล้วมันใช้หลัก มันใช้เงินไม่ได้สูงมากนะครับเพราะมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าราคาประมาณนี้เราสามารถ ทำให้ทั่วถึงเนี่ยภายในหนึ่งปีเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ เราสามารถทำให้ได้เลยนะครับ
ที่บอกว่างบประมาณถ้าเปรียบเทียบกับพรรคประชาชนเขาบอกว่าทำได้ที่สองแสนของเราสี่แสนเนี่ยข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือในสื่อเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าเวลาคนมาคอมเมนต์มาอะไรเนี่ย ตอนที่ผมไปดีเบตเนี่ยเดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งตอนที่ผมดีเบตแล้วมีคนเอารูปผมไปลงบอกว่าผมไปต่อว่าคนพี่น้องประชาชนที่มาจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตอนที่ดีเบตเนี่ย ตอน มีคนตะโกนขึ้นมาช่วงที่ผมพูดถึงน้ำประปาเขาบอกว่า ไม่รู้เรื่องอย่ามาพูดผมก็เลยบอกอาถ้ารู้เรื่องมาพูดแทนผมแต่ผมก็พูดยิ้มๆนะครับไม่ได้อะไรก็อยู่ใช่ไหมครับมีคนตะโกนอย่างนี้ขึ้นมาเป็นพิธีกรด้วย จริงๆเนี่ยเรื่องน้ำประปาเนี่ยมันมีแนวทางของใครของมันแล้วที่บอกสองแสนเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยเขารู้จริงหรือเปล่าว่าสองแสนมันทำได้จริงหรือเปล่ามันไม่มีทางหรอกครับ สี่แสนกว่าบาทนี่ก็ถือว่า ถูกที่สุดละผมว่านะแต่ต้องไปดูนะเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างผมลงใน ในคลิป TikTok ในวิดีโอเนี่ยไปดูแล้วทุกคนยังบอกเลยทำได้ยังไงราคานี้แล้วทำออกมาเนี่ยผ่านคุณภาพผ่านการตรวจทุกอย่างแล้วผมก็ไปลองดื่มดูนะครับซึ่งผมเชื่อว่าน้ำประปาแบบนี้โมเดลเนี่ยมันจะทำให้ ใช้ได้อย่างทั่วถึงจริงๆนะครับซึ่งอย่าบอกว่าสองแสนเลยครับที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาทำแล้วทำทำไว้เนี่ยมันไม่มีต่ำกว่านี้หรอกครับมันไม่โอ้โหราคาอย่าให้พูดเลยครับแต่ละแห่งว่าทำเท่าไหร่ล่าสุดบอกว่าไปทำอะไรนะแอปอะไรเพื่อที่จะ เฉพาะค่าแอปทำแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ เห็นเขาลงในข่าวนะครับว่าทำแอปก็เป็นสิบล้านซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงนะถ้าผิดตัวเลขต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้ได้อย่างทั่วถึงจริงราคามันต้องต้องถูกต้องไม่แพงแล้วก็ ถ้าแพงเนี่ยพันแปดร้อยแปดสิบหมู่บ้านจะเอาเงินที่ไหนมาทำอะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งต้องสะอาดจริงแล้วราคามันต้องถูกนะครับถึงจะทำได้อย่างทั่วถึงครับ
นอกจากเรื่องน้ำแล้วที่ประกาศแถลงต่อสื่อมวลชนต่อพี่น้องคนอุดรธานีบอกว่าจะสารงานต่อในเรื่องของมหกรรมพืชสวนโลกที่อดีตนายกวิเชียรได้เป็นคนริเริ่มตอนนี้สามารถเดินหน้าอะไรยังไงได้บ้างคะงบประมาณอบจเพียงพอไหมที่จะไปสนับสนุน
คือจริง
มหกรรมพืชสวนโลก
คือจริงๆเนี่ยเรื่องงบประมาณพืชสวนโลกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อบจนะครับคน ส่วนใหญ่เข้าใจไม่ค่อยถูกต้องสำหรับเรื่องนี้เท่าไหร่งบประมาณทั้งหมดเนี่ยมันจัดซื้อจัดจ้างอยู่ที่กระทรวงเกษตรกรมวิชาการการเกษตรอบจเนี่ยที่เรามีส่วนเนื่องจากว่าท่านพิเชียรเนี่ยได้พาคณะไปแล้วไปเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัด เราได้เป็นเจ้าภาพจัดแล้วแต่งบประมาณทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เราแล้วเวลาทำงานพวกนี้นะครับบางทีเราก็รู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนทำงานเพราะบอกเราจะเป็นเจ้าภาพหลายคนบอกอ้าวเดี๋ยวจะโกงอีกแล้วเดี๋ยวจะของงบประมาณมาเพิ่มจะโกงจริงๆงบประมาณไม่ได้อยู่ที่อบจเลยนะครับวันนี้เนี่ยเวลาโอ้บางทีเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ มัน คนไม่เข้าใจก็มาคอมเมนต์มาด่าต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาทำงานนะครับงบประมาณไม่ได้อยู่ที่อบจ ถามว่าเรามีส่วนอะไรเรามีส่วนที่จะผลักดันนะครับในจังหวัดเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไร ทางจังหวัดก็จะเป็นคนที่เสนอแนวความคิดนะครับมีส่วนที่จะ แสดงความเห็นในการอย่างเรื่อง master plan อย่างเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นคนนำเสนอนะครับจังหวัดเป็นคนนำเสนออย่างเงี้ย ตอนนี้งานคืบหน้าไปเยอะนะครับจะส่งมอบพื้นที่ไปในเดือนธันวานะครับซึ่งเราคาดว่าทันไม่ใช่คาดว่าหรอกครับจริงๆเนี่ยส่งมอบเดือนธันวาก็อยู่ในแผนงานปกติอยู่แล้วนะครับส่งมอบพื้นที่ เพื่อส่วนโลกเนี่ยผมอยากให้เกิดจริงๆนะครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับจังหวัดอุดรธานีทั้งในเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมของจังหวัดแล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังผมเนี่ยมีความคาดหวังว่าพืชสวนโลกเนี่ยหลังจากหลังจากจัดงานเสร็จแล้วมันจะมีสิ่งปลูกสร้างซึ่งมันจะเป็นมรดกให้กับลูกหลานคนอุดร คือหนึ่งในตัวพืชสวนเนี่ยมันก็ เขาจะยกให้อบจดูแลอยู่แล้วล่ะเพราะว่าที่เชียงใหม่จัดเนี่ยคนที่จะดูแลต่อต้องมีงบประมาณแล้วหน่วยงานที่มีงบประมาณเพียงพอจะดูแลได้ต้องเป็นอบจเขาก็ให้อบจดูแลที่เชียงใหม่อุดรผมก็คิดว่าเขาต้องให้อบจเป็นคนดูแลทีนี้เราจะเอาอาคารทั้งสองอาคารเนี่ยอาคารรูปไทรและอาคารเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมาทำเป็นศูนย์ประชุมนานาชาติมาทำเป็นศูนย์แสดงสินค้านานาชาตินะครับซึ่งทั้งสองแห่งเนี่ยมันจะทำให้จังหวัดอุดรธานีมีความพร้อมในเรื่องของจังหวัดไมซิตี้นะครับมันมีหลายๆเรื่องที่พืชสวนโลกเนี่ยเราจำเป็นต้องทำให้สำเร็จนะครับ
สุดท้ายค่ะนโยบายเร่งด่วนเราจัด priority ยังไงอย่างเช่นร้อยวันแรกเราจะทำอะไรให้พี่น้องชาวอุดรในฐานะที่เข้ามาเป็นผู้บริหารท้องถิ่น
จริงๆเรื่องแรกอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องน้ำเดี๋ยวผมจะสำรวจแล้วก็คือดูเรื่องงบประมาณเนื่องจากว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับงบประมาณเนี่ยมันต้องทำไว้ตั้งแต่ก่อนผมเข้ามานะครับการจัดทำงบประมาณเนี่ยนะครับผมไม่ได้เป็นคนจัดทำงบประมาณของปีหน้า
เพราะว่างบประมาณปีหกแปดทำแล้ว
ใช่ปีหกแปดเขาทำแล้วเพราะฉะนั้นในการจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมันไม่ใช่ผมทำไว้นะครับอย่างเรื่องน้ำประปาเรื่องอะไรที่เราอยากทำเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะของไทยพีบีเอสโดยศูนย์ข่าวภาคอีสานนะคะ